ยินดีต้อนรับเข้าสู่สารคดีถอดรหัสสัญญะ พลังอำนาจและความศรัทธาครับ กดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดการถอดรหัสในตอนต่อๆไป และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆมาร่วมค้นหาความหมายด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่าสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เราเห็นรอบตัวเนี้ยค่ะ มันเหมือนเป็นภาษาอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นภาษาที่ไม่ต้องใช้คำพูด แต่สื่อความหมายได้ลึกซึ้งมาก
ค่ะ แล้วก็ทรงพลังด้วยนะคะ ฝังอยู่ในประวัติศาสตร์
ครับ ถ้ามองในมุมเอ่อวิชาที่เรียกว่าสัญญาวิทยาเชิงสังคม หรือ social semiotics เนี่ยนะครับ เขาจะมองว่าความหมายของสัญลักษณ์มันไม่ได้แบบเอ่อไม่ได้ตายตัวเป๊ะๆนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ คือมันขึ้นอยู่กับบริบทมากๆเลย ใครใช้ ใช้ที่ไหน ตอนไหน สังคม วัฒนธรรม หรือแม้แต่อำนาจในตอนนั้นก็มีส่วนกำหนดความหมายให้มันทั้งนั้นเลยครับ
ก็น่าจะคล้ายๆกับพวกงานศิลปะโบราณใช่ไหมคะ ที่เราเห็นอย่างรูปสัตว์ รูปเทพเจ้า หรือแม้แต่สีที่ใช้ พวกนั้นก็ไม่ใช่แค่สวยๆ งามๆ แต่มีความหมายแฝงอยู่ตลอดเลย
ถูกต้องครับ ใช้สื่อถึงความเชื่อ อำนาจ สถานะทางสังคม เยอะแยะไปหมด
ค่ะ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาชวนเออลองอ่านหรือถอดรหัส ความหมายเบื้องหลังสัญลักษณ์ที่น่าสนใจมากๆสัก ห้า อย่างกันค่ะ
น่าสนใจครับ
มาดูกันว่ามันมีความเป็นมายังไง ความหมายจริง ๆ คืออะไร แล้วมันสะท้อนสังคมยุคนั้นๆยังไงบ้าง เริ่มกันที่สัญลักษณ์แรกเลยนะคะ มาจากอียิปต์โบราณเลยค่ะ ดวงตาแห่งโฮรุส หรือบางทีก็เรียกว่าดวงตาอุจจัด
อ๋อ อันนี้คุ้นๆครับ
ค่ะ ตามตำนานก็คือเทพโฮรุส ท่านเสียดวงตาไปตอนสู้กับเทพเซต แล้วเทพทอตก็ช่วยรักษาให้
ครับผม
ความหมายที่คนทั่วไปเข้าใจกันก็จะเป็นเรื่องการปกป้องคุ้มครอง การรักษาพยาบาล แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจฟาโรห์ด้วยใช่ไหมคะ เหมือนการมองเห็นจากเบื้องบนอะไรทำนองนั้น
ใช่ครับ แต่ก็มีมุมมองที่ลึกไปกว่านั้นอีกนะครับ คือมีนักวิชาการมองว่าสัญลักษณ์นี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องรางตามตำนานเฉยๆ
อือหือ ยังไงคะ
แต่มันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองและศาสนาด้วยครับ เพื่อตอกย้ำแล้วก็รักษาโครงสร้างอำนาจของฟาโรห์
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ ลองคิดดูว่าการที่เราเห็นสัญลักษณ์นี้อยู่ทั่วไปหมด ทั้งเครื่องรางของใช้ในสุสาน มันเหมือนเป็นการเอ่อโปรแกรมความคิดหรือปลูกฝังนะครับ เรื่องอำนาจสูงสุด ความเป็นอมตะของฟาโรห์เข้าไปในจิตใต้สำนึกของคนยุคนั้นเลย
โห ฟังดูมีพลังกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อส่วนตัวแล้ว
ครับผม มันโยงกับโครงสร้างอำนาจโดยตรงเลย
โอเคค่ะ ทีนี้มาดูอีกสัญลักษณ์หนึ่ง อันนี้เรียกว่าความหมายพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ค่ะ
อันไหนครับ
สวัสดิกะค่ะ
อ๋อครับ อันนี้เรื่องยาวเลย
ใช่ค่ะ คือเดิมทีเนี่ยสัญลักษณ์เนี้ยเก่าแก่มากนะคะ พบตั้งแต่ในอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุโน่นเลย
ครับ ใช้กันมานาน
ค่ะ แล้วก็แพร่หลายมากในศาสนาฝั่งตะวันออกบ้านเรา ทั้งฮินดู พุทธ เชน ซึ่งความหมายดั้งเดิมนี่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ โชคลาภความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นมงคลอะไรแบบนั้น
ถูกต้องค่ะ แต่พอมาถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ ในโลกตะวันตกนี่ความหมายเปลี่ยนไปแบบสุดขั้วเลย
ครับ ตอนที่พรรคนาซีนำไปใช้
ใช่ค่ะ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรุนแรง ลัทธิเผ่าพันธุ์นิยม แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่เอ่อน่าเศร้ามาก
นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ว่าสัญลักษณ์เดียวกันแท้ๆเนี่ยมันถูกตีความใหม่ ถูกเปลี่ยนความหมายไปได้ยังไง ขึ้นอยู่กับบริบททางการเมือง ประวัติศาสตร์ ใครเป็นคนเอาไปใช้
ๆ จริงค่ะ แสดงว่าความหมายมันไม่ได้คงที่ถาวรเลยจริง ๆ นะคะ
ไม่เลยครับ มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แล้วก็ขึ้นอยู่กับอำนาจที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม น่าคิดมากค่ะ อ่ะ จากสัญลักษณ์ที่ความหมายเปลี่ยนไปเนี่ย มาดูสัญลักษณ์ที่ดูจะค่อนข้างคงที่ในเรื่องความหมายเชิงอำนาจกันบ้าง
ครับ
สิงโต ในฐานะตราสัญลักษณ์ของราชวงศ์หรือของกษัตริย์ค่ะ
อ๋อ อันนี้เห็นบ่อยมากครับ
ใช่ไหมคะ เราเห็นสิงโตในงานศิลปะที่เกี่ยวกับกษัตริย์เยอะมากจริง ๆ ตั้งแต่เมโสโปเตเมีย เปอร์เซีย อินเดีย ยุโรปมีหมดเลย
ครับ ความหมายก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาเนาะ พลัง อำนาจ ความกล้าหาญ การปกป้อง
ค่ะ แต่ก็มีมุมมองที่น่าสนใจเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ
ยังไงครับ
มีคนมองว่าสิงโตไม่ได้สื่อถึงแค่ความแข็งแกร่งอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นการแสดงอำนาจสองด้านพร้อม ๆ กัน
สองด้าน
ค่ะ ด้านหนึ่งคือการพิทักษ์คุ้มครอง ดูแลอาณาจักรประชาชน แต่อีกด้านหนึ่งก็คือการข่มขู่ แสดงพลังให้ศัตรูหรือคนอื่นเกรงกลัว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งด้านที่ปกป้อง แล้วก็ด้านที่แสดงอำนาจควบคุม
ถัดจากเรื่องอำนาจทางโลก มาดูสัญลักษณ์ที่เน้นไปทางจิตวิญญาณกันบ้าง อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดี ดอกบัวค่ะ
อ๋อ ครับ ดอกบัวในพุทธศิลป์
ใช่ค่ะ ที่มาก็เข้าใจง่ายนะคะ มาจากการสังเกตธรรมชาติเลย ที่ดอกบัวถึงจะเกิดในโคลนตม แต่พอโผล่พ้นน้ำมาก็บานสวยงามบริสุทธิ์ไม่เปื้อนโคลนเลย
ครับผม ด้วยลักษณะพิเศษตรงนี้ในทางพุทธศาสนา ดอกบัวก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญเลย
ค่ะ สื่อถึงอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆเลยคือความบริสุทธิ์ การหลุดพ้นจากกิเลส เหมือนคนที่ถึงจะอยู่ในโลกที่เอ่อวุ่นวายเต็มไปด้วยกิเลสตัณหา ที่เรียกว่าโลกิยะนะครับ
ค่ะ โลกของคนทั่วไป
ใช่ครับ แต่ก็สามารถฝึกฝนจิตใจจนบรรลุความสงบ เข้าถึงสภาวะที่เหนือโลกหรือโลกุตระได้
อ๋อ คือการก้าวข้ามความวุ่นวายไปสู่ความสงบภายในได้ แม้จะยังอยู่ในโลกนี้
ประมาณนั้นเลยครับ ดอกบัวเลยเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกิยะกับโลกุตระ เป็นตัวแทนของอุดมคติเรื่องความสงบ การปลดปล่อยจากความทุกข์
เข้าใจเลยค่ะ เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้สัญลักษณ์สุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ
ครับผม
เป็นรูปวงกลมล้อมรอบกากบาท หรือบางทีก็เรียกกันว่ากางเขนสุริยะเซลติก Celtic Solar Cross ค่ะ
อ๋อ ครับครับ ที่เห็นในพวกศิลปะเคลติกแถบยุโรป
ใช่ค่ะ พบมากในยุคลิก เชื่อมโยงกับการบูชาเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์
ครับ ความหมายหลักๆ ก็เกี่ยวกับเรื่องเอ่อความสมดุลของจักรวาล ทิศทั้ง สี่ อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็เป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณด้วย
ครับ มีการวิเคราะห์กันว่า สัญลักษณ์นี้จริง ๆ แล้วสะท้อนความเชื่อเรื่องการจัดระเบียบพลังงานของโลก โครงสร้างของธรรมชาติ
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
คือวงกลมเนี่ยก็เหมือนแทนความเป็นทั้งหมดจักรวาล ส่วนกากบาทก็เหมือนแทนทิศหรือแกนหลักของโลก สี่ทิศสี่ธาตุอะไรก็ว่าไป
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องโลกภายนอกนะครับ ยังเชื่อมโยงกับสภาวะจิตใจด้วย การหาจุดสมดุล การหาศูนย์กลางของตัวเอง
เหมือนเป็นการจัดระเบียบทั้งภายนอกและภายในเลยนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
โอ้ฟังมาทั้งหมด ห้า อย่างนี้เห็นชัดเลยนะคะว่าสัญลักษณ์ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันไม่ได้มีความหมายตื้นๆ แค่ตามรูปทรงภายนอกเลย
ครับผม เบื้องหลังมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะ
ค่ะ มันผูกโยงกับทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ความเชื่อ ศาสนา การเมือง โอ้โห แยกกันไม่ออกเลยจริง
ถูกต้องครับ การที่เราพยายามทำความเข้าใจหรืออ่านสัญลักษณ์เหล่านี้ให้ลึกซึ้งขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนกับเราได้ย้อนกลับเป็นมองโครงสร้างทางสังคม ความคิด ความเชื่อ หรือแม้แต่อำนาจที่หล่อหลอมสัญลักษณ์นั้นๆ ขึ้นมา
ๆ อือหือ
แล้วมันก็ช่วยให้เราเข้าใจด้วยว่า คนในแต่ละยุคสมัยเนี่ยเขามีปฏิสัมพันธ์ หรือตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้น ผ่านการรับรู้สัญลักษณ์พวกนี้ยังไง
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือการเข้าใจสัญลักษณ์ก็เหมือนเข้าใจสังคมและผู้คนในยุคนั้น ๆ ไปด้วย
ใช่เลยครับ
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายชวนให้ลองคิดต่อนิดนึงค่ะ ลองมองไปรอบๆตัวเราดูนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยมีสัญลักษณ์อะไรที่เราเห็นบ่อยๆ บ้าง
ครับ
แล้วลองคิดดูว่า เอ๊ะ ความหมายของมันกำลังเปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือมันมีแง่มุมไหนมีความหมายซ้อนเร้นอะไรที่เราอาจจะยังไม่เคยสังเกตเห็นซ่อนอยู่บ้างไหม
เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ ให้เรากลับไปสำรวจโลกรอบตัวผ่านสายตาที่มองหาสัญลักษณ์
ค่ะ ลองเก็บไปเป็นการบ้านให้ขบคิดกันดูเล่น ๆ นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หากใครอยากช่วยสนับสนุนช่องเราก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แน่นอนครับมีสิทธิพิเศษอื่น ๆ มากมาย แล้วก็มีอีบุ๊กสรุปข้อมูลต่างๆ แจกฟรีให้ทุกท่านด้วยครับ